ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจบริการ ประสานความร่วมมือ ยึดถือหลักธรรมาภิบาล ทำงานเป็นทีม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ตั้งอยู่เลขที่ 105/30 หมู่ที่ 10 ถนนนครสวรรค์พิษณุโลก ตำบลวัดไทร อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ มีหน้าที่รับผิดชอบในการบริหารจัดการศึกษา สถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เฉพาะระดับมัธยมศึกษาพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ เป็นองค์กรแห่งการพัฒนาคุณภาพการศึกษา บริหารจัดการด้วยนวัตกรรม และเทคโนโลยีดิจิทัล โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา รัชกาลที่ 10 สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ มีบุคลากรในสำนักงานจำนวน 64 คน นำโดย นายเกรียงศักดิ์ยอดสาร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์จำนวน 2 คน ได้แก่ นายรังสีวุฒิพุ่มเกิด และนายสมบัติล่อจงเฮง การบริหารจัดการภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการแบ่งเป็น 9 กลุ่ม 1 หน่วย มีดังนี้ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กลุ่มกฎหมายและคดี และหน่วยตรวจสอบภายใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 37 โรงเรียน แบ่งเป็น 5 สหวิทยาเขตดังนี้ สหวิทยาเขตวิมานลอย สหวิทยาเขตอัชราลัย สหวิทยาเขตร่มเกล้านวมินทร์ สหวิทยาเขตทุ่งหินเทิน และสหวิทยาเขตตากฟ้าตาคี โดยแบ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษจำนวน 4 โรงเรียน โรงเรียนขนาดใหญ่จำนวน 5 โรงเรียน โรงเรียนขนาดกลางจำนวน 10 โรงเรียน โรงเรียนขนาดเล็กจำนวน 18 โรงเรียน นักเรียนในสังกัดจำนวน 1,786 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 1,766 คน โมเดลการบริหาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ SPMNW Model Input 7M M1 Manpower ทีมงาน M2 Money งบประมาณ M3 Machine เครื่องมืออุปกรณ์ M4 Method ขั้นตอนการดำเนินงาน M5 Material วัสดุประกอบการดำเนินการ M6 Management การบริหารจัดการ M7 Morale ความพึงพอใจ Process SPMNW S SOA Analysis การพิจารณาจุดแข็งและโอกาสที่จะนำไปสู่เป้าหมายขององค์กร P Plan and PLC การวางแผนและการประเมินผลสะท้อนคิดจากการทำงาน M Management และ Monitoring System ระบบการบริหารจัดการคุณภาพและการติดตาม N Network การมีส่วนร่วมและประสานเครือข่ายทุกภาคส่วน W Worldwide การพัฒนางานให้มีคุณค่าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน Output 7Q Q1 Quality Student นักเรียนคุณภาพ Q2 Quality Teacher ครูคุณภาพ Q3 Quality Classroom ห้องเรียนคุณภาพ Q4 Quality Administrator ผู้บริหารคุณภาพ Q5 Quality School โรงเรียนคุณภาพ Q6 Quality Secondary Educational Service Area สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณภาพ Q7 High Quality Assurance ระบบประกันคุณภาพการศึกษาที่เป็นเลิศ สู่องค์กรสมรรถนะสูง Outcome องค์กรคุณภาพสูง High Performance Organization องค์กรแห่งความสุข Happiness Organization Feedback นิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมิน ส่งเสริม กำลังใจ เครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการมัธยมศึกษา เครือข่ายสหวิทยาเขต 5 สหวิทยาเขต ศูนย์พัฒนาวิชาการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เครือข่ายสถานศึกษา 37 โรงเรียน เครือข่ายการนิเทศการศึกษา ทีมนิเทศ กตปน เครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คลัสเตอร์ ทีมสนับสนุนจากอปท ส่วนราชการ ชุมชน และเอกชน อกคส เขตพื้นที่การศึกษา จุดเน้นของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ประจำปีงบประมาณ 2566 จุดเน้นที่ 1 ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community PLC จุดเน้นที่ 2 การเรียนการสอนประวัติศาสตร์ชาติไทย และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จุดเน้นที่ 3 ระบบดูแลช่วยเหลือและความปลอดภัย เพื่อให้สถานศึกษาเป็นบ้านแห่งความสุข จุดเน้นที่ 4 การพัฒนางานตามมาตรฐานวิชาชีพ วPA จุดเน้นที่ 5 การนำเทคโนโลยีดิจิทัล และข้อมูลพื้นฐานมาใช้ในการบริหารงาน จุดเน้นที่ 6 การบริการประทับใจ และสร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน Service Mind and Inspiration จุดเน้นที่ 7 การพัฒนางานวิจัยและนวัตกรรม Research and Innovation เด็กมัธยมนครสวรรค์ คือเด็กดี มีคุณภาพ และมีความสุขในการเรียนรู้